เขาพูดถึงเรื่องคนเรา เสพติดอยู่ใน อบายมุข ภาพของคุณแม่ที่หิ้วปิ่นโตไปไหว้พระแต่มีคนเมาเหล้า อยู่ด้านหน้าขวางทางอยู่ และเข้ามาในข้อที่ ระหว่างสุขกับทุกข์ อยู่ในเรื่องของความประมาท ใจเราเป็นก้อนหิน เราจะต้องยกหินขึ้นได้หรือไม่ หินหนัก หรือใจเราหนัก ทำไมหินมันลอยอยู่ได้ โดยที่เราไม่ต้องยก แสดงว่า หนักเบา อยู่ที่ใจเรา ใจเรามีพลังมาก อยู่ที่การ ถูกปรุงแต่ง เบาหนัก อยู่ที่เราคิด อยู่ที่เราประทาน อยู่ที่เรายึดถือ ใจเรามีก้อนหินไหม เมื่อไหร่ก็ตามมรณะเมื่อไหร่ก็ได้ คนเรามีความตายเป็นธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มสาว เด็ก ไม่มีใครรู้ว่า ใครจะไปก่อนกัน เรารู้วันเกิดแต่เราไม่รู้วันตาย ให้ดูตัวเอง เกิดเมื่อไหร่ก็ได้ตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ความตาย ที่ไม่อาจหลีกหนี ความศักดิ์สิทธิ์จากภายใน จะทำยังไงให้พ้นตายพ้นเกิด เขาบอกให้เราสัมผัส โอ้สัมผัสแล้วสว่างเลย อืม สัมผัสแล้วจะสว่าง ต้องสัมผัสก็จะเกิดความสว่าง ความสว่างที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติรู้ ความศักดิ์สิทธิ์จากภายในไม่ใช่จากภายนอก ไม่ใช่ขอพรศักดิ์สิทธิ์ แต่ต้องได้ด้วยตัวเอง ไม่ใช่เอาแต่อ้อนวอนร้องขอ ต้องเกิดขึ้นจากความ สว่างจากภายในของตัวเราเอง ทำยังไงเราถึงจะหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ไม่ว่าจะเป็น คฤหัสถ์หรือนักบวช ด้วยศีลสมาธิปัญญา ฆราวาสก็ทำได้ รู้จักบำเพ็ญภาวนา ให้เข้าถึงนิพพาน ความหลุดพ้นแห่งทุกข์ เมื่อพระและฆราวาสก็มีโอกาส นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง คำตอบคือการยิ่งนอบน้อม ก็จะสลายอัตตาลงไปได้ โดยการเริ่มต้นที่นอบน้อมต่อคุณ พระศรีรัตนตรัย ความเคารพ คือจิตสำนึกที่ดีงาม ลดอัตตา ทั้งภายในใจ และคนรอบข้าง ขอบคุณที่มาเยือน หอมนสิการ ขอบคุณที่พามาเยือนคุณวรชาติ ผู้บูชาย่อมได้รับการบูชา ผู้ไหว้ย่อมได้รับการไหว้ตอบ นี่เป็นอีกมุมหนึ่งของหอ มนสิการ ในส่วนด้านหลังที่คนอยากจะปฏิบัติธรรม อยู่สามคืนสี่คืน เขาจะต้องมีการลงทะเบียนล่วงหน้า แล้วท่านอาจารย์ผู้เป็นผู้ก่อตั้งก็จะมาพา ฝึกปฏิบัติ เป็นฝั่งหมู่บ้านนักปฏิบัติธรรมเห็นบอกว่า มาฝึกปฏิบัติเนี่ยแค่ลงทะเบียนแล้วก็ไม่เก็บ ไม่เก็บตังค์ด้วย แต่ก่อนหน้านี้เนี่ย เขาสร้างเป็นหมู่บ้านนักปฏิบัติธรรม นำธรรมะของหลวงปู่ พระมหาเถระพระอริยะรุ่นก่อนเนี่ย มาถ่ายทอด แต่นั้นต้องใช้เวลาสามคืนสี่คืน อันนี้ครับปรับปรุงมา เป็นมุมใหม่ให้คนสามารถมาได้แบบภายในชั่วโมงสองชั่วโมงก็สามารถเข้าถึงธรรมะ เมื่อกี้เข้าไปดูเนี่ยโอ้โหซาบซึ้งมากเลยเพราะว่า แม้ว่าเขาจะเก็บเงินห้าสิบบาทนะแต่เขามีหูฟังแล้วก็มีมุมภาพ ประมาณสักแปดช่วงให้คนระลึกนึกถึงความเกิดความแก่ความเจ็บความตายตรงกลางเป็นพระบรมสารีริกธาตุและตอนท้ายยังพูดถึงอบายมุขพูดถึงชีวิตคนที่ จะต้องไปเวียนว่ายตายเกิดเหมือนกับเป็นข้ออนุสติเตือนใจให้เรากลับไปแล้วจะไปปฏิบัติธรรมอย่างไรในช่วงชีวิตในสังคมปัจจุบัน เยี่ยมมาก